ที่จริงนะนั่นพูดความจริงเลยนะที่ลืมไปแล้วเนี่ยจนกระทั่งเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์นะคะที่อาจารย์วลัยพรนะท่านก็อยู่ที่มูลนิธินี้ก็เลย
ครับ ครับ
ได้เตือนความจำว่าครั้งหนึ่งจำได้ไหมมีคนชื่อเนี้ยนั่นแหละที่เป็นคนไปบอกกล่าวที่โบสถ์ก็เลยจำได้
อือฮึ
นะคะ
นึกหน้าออกไหมคะ
นึกหน้าออกเลยค่ะพอบอกชื่อก็รู้เลยว่าใครเพราะว่า
ไม่ได้เจอเขานานยังคะ
อุ้ยเพิ่งเจอเมื่อเร็วนี้ค่ะ
คนนี้หรือเปล่าฮะคนที่ชื่อ
ค่ะ ชื่อ
พี่ดอน
คุณดอนค่ะใช่
คุณวันชัยดอนจันทร์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะขอเชิญครับขอเชิญคุณวันชัยครับ
อุ้ยมาด้วยเหรอตายแล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีค่ะเอา
ค่ะ
มานั่งข้างๆพี่ปูเลยครับ
ดอนนะ ตายแล้ว ไปหลบอยู่ที่ไหนคะไม่เห็นจริง
งั้นเขาเรียกแขก
นี่เป็น
ๆสวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอคะ
ท่านแรกที่เปิดโอกาสให้คุณปูได้รู้จัก
เซอร์ไพรส์จริงๆ
องค์กรที่ชื่อว่าสุพนิมิตแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะคิดว่าได้ยินมาจากเขาเมื่อตอนนั้นอยู่โบสถ์เดียวกันนี่
ครับ
ใช่ไหมคะ
บทที่ไหนคะ
โบสถ์ที่คริสตจักรมหาพรค่ะสุขุมวิทซอย
อ๋อ
10ค่ะ
ค่ะ
คุณวันชัยเองก็เป็นคริสเตียนด้วยกัน
ครับคือที่บนนี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปก่อนพี่ปูนิดหน่อยแต่พอพี่ปูเข้าไปผมก็ได้มาอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใกล้บ้าน
ค่ะตอนนั้นนะคะย้อนกลับไป4 ปีใช่ไหมคะที่ไปชักชวนคนที่โบสถ์นั้นให้ไปเป็นผู้อุปการะเด็กนะคะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงมาเริ่มต้นที่นี่ก่อนเป็นเพราะว่าตัวเองเป็น ที่นั่นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็น
ค่ะเป็นโบสถ์
คนที่ไปโบสถ์เขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่ไหนคะ
คริสเตียน
อ๋อคริสเตียนค่ะ
คริสเตียน
คริสเตียนนะคริสเตียนนะคะที่
คือ
ค่ะคริสต
ไปโบสถ์
คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
ชนค่ะ
นะคะทำไมถึงเริ่มต้นที่นี่ก่อนล่ะคะหรือว่าเป็นโบสถ์ที่เราต้องไปทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว
คริสเตียน ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าที่คิดถึงพี่ปูด้วยเนี่ยเพราะว่าพี่ปูเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จัก
ครับ
ในวงสังคมที่จริงในกลุ่มพร้อมกับพี่ปูนั้นผมก็ได้ติดต่อคนหลายคน
ค่ะ
จำได้ว่าประมาณ30กว่าคนที่ให้ความสนใจ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ผมจะสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าพูดให้พี่ปูฟังคนเดียวเนี่ย คิดว่า จะสามารถทำให้คนจำนวนมาก
อืม
มีความสนใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นก็คือเด็กจะได้รับประโยชน์แล้วก็ ตัวผมเองได้มีโอกาส ได้สัมผัสกับผู้อุปการะ ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศเมื่อก่อนที่ผมเคยทำงานกับสุภนิมิตมาก่อน
ครับ
ค่ะตอนนั้นทำงานในตำแหน่งอะไรคะ
แล้วก็ ตอนนั้นเขาเรียกว่าชาย Communication Officer นะฮะคือทำตั้งแต่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จนกระทั่งได้มาอยู่ในสำนักงานซึ่งประสานงานกับผู้อุปการะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้อุปการะหรือว่าเจ้าหน้าที่ของ
ค่ะ
ครับ
ต่างประเทศที่เขาเป็นผู้ประสานงานเนี่ย และทำให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกแล้วก็เห็นถึงการช่วยเหลือของคนเหล่านั้น
ค่ะ
แล้วผมก็คิดว่า เมื่อมีโอกาส ก็เลยเชิญชวนแล้วพี่ปูนี่ก็คิดว่าไม่ผิดหวังเลยนะฮะจนถึงวันนี้
เห็นบอกตกปากรับคำทันทีเลย
เอ๊ะจำไม่ได้ เรื่องว่าสนใจคือเขามาบอกไว้ก่อนแล้วเราก็มาอ่านดูแล้วก็คิดว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสมัยก่อนตอนมีครั้งหนึ่งตอนนี้ยังเดินแบบอยู่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รู้จักคุณม้านะคะ
พี่มา
แล้วก็พี่ม้าแล้วก็เขาเคยบอกว่าเขาอุปการะเด็กที่ YM หรือ YW เนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่เองยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปตอนนั้นยังไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าถ้าตัวเองได้รู้เรื่องแล้วก็มีใครที่แบบมาบอกกล่าวชัดเจนเนี่ยเราอาจจะ
ครับ
อยากจะช่วยจริงๆตอนนั้น
ครับ
แต่ว่าก็ผ่านมาเวลาก็ผ่านมาจนกระทั่งมาเป็นคริสเตียน จนกระทั่งรู้จักคุณดอนเนี่ยแล้วว่ามีมูลนิธิอย่างนี้
อืม